สวัสดีค่ะ วันนี้ชนจะพามาแนะนำเครื่องหยอดข้าวโพด SPK นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูจุดเด่นเครื่องหยอด SPK กันนะคะ ตัวเครื่องหยอดของเราเป็นเครื่องหยอดแบบอิสระนะคะ สามารถปรับความอิสระได้ถึง 10 นิ้วนะคะ หรือมากกว่านั้นถ้าลูกค้า แจ้งมานะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องหยอดแบบโซ่ปรับเองอัตโนมัตินะคะ ตัวถังปุ๋ยจะเป็นถังแบบสแตนเลสนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะคะ แบบสแตนเลสจะใช้นานได้นานกว่าตัวที่เป็นเหล็กนะคะ ส่วนตัวลูกหยอดนะคะของเรา มีเกียร์ให้เลือกถึง 6 เกียร์นะคะ สามารถปรับได้ว่าจะเอาความถี่ความห่างเท่าไหร่นะคะ เลือกตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ ตัวลูกหยอดนะคะ ใส่เมล็ดพันธุ์ได้ทุกขนาดเลยนะคะ แล้วก็ระบุได้ด้วยค่ะว่าจะเอาลงกี่เม็ดนะคะ 1 เม็ด 2 เม็ด 3 เม็ดได้เลยนะคะ เอาที่ลูกค้า อยากได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวจานแหวกนะคะ แล้วก็มีตัวกันจมให้นะคะ อันนี้ดู ตัวปรับปุ๋ยนะคะ ปรับได้ทั้ง สองถังเลยนะคะ จะเอาปริมาณปุ๋ยเท่าไหร่ปรับได้เลยนะคะ จะเอา 1 ไร่กี่กิโลกำหนดได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกหยอดแบบ เป็นเกียร์นะคะ ที่ยี่ห้ออื่นไม่มีนะคะ อันนี้อิสระของมันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว จานแหวกที่มีล้อกันจมนะคะ มาดูตัวนี้ถังสแตนเลสนะคะของเรานะคะ มีความแข็งแรงนะคะ แม้แต่เขาเรียกอะไรตัวน็อตตรงนี้นะคะ ก็เป็นน็อตแบบสแตนเลสเลยนะคะ ใช้งานได้นานนะคะ สำหรับ โปรโมชั่นสำหรับ 20 เครื่องแรกนะคะ เราจะมีราคาพิเศษให้นะคะ ลูกค้าสนใจ 3 แถว 4 แถวนะคะ โทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0885472101 นะคะ พิกัดร้านของเราอยู่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะคะ สนใจรุ่นไหนสอบถามเข้ามาได้นะคะ อย่าลืมนะคะ 0885472101 นะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ